การต่อใบอนุญาตขับรถขนส่ง แบบออนไลน์นะคะ จะมีการทำแบบทดสอบก่อนการอบรมและหลังการอบรม และมีการดูวิดีโอ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาทำข้อสอบ แบบทดสอบก่อนการอบรมและหลังการอบรมกันนะคะ แบบทดสอบก่อนอบรม การทักทายถือเป็นประตูบานแรกที่สำคัญต่อความปลอดภัยในการขับรถ ดังนั้นก่อนการขับรถเราต้องทักทายสิ่งใดบ้าง ให้เลือกข้อที่เป็น คำตอบแบบนี้นะคะ คน รถ และสภาพการจราจร ข้อต่อไปค่ะ การเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ มีความจำเป็นต่อการใช้รถอย่างปลอดภัย เราควรเข้าใจต่อสิ่งใดบนท้องถนนบ้าง เลือกข้อ สิ่งมีชีวิต ยานพาหนะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อต่อไปค่ะ จุดบอดของรถเป็นพื้นที่อันตรายในการขับรถโดยเฉพาะในช่วงการเปลี่ยนช่องจราจรหรือการแซง ซึ่งเราสามารถกำจัดจุดบอดด้วยวิธีการใด เลือก ข้อ การมองข้ามไหล่นะคะ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีวิดีโอนะคะ การอบรมใบอนุญาตขับรถขนส่งมาให้เราดูนะคะ เป็นวิดีโอ ที่มีความยาว 2 ชั่วโมง อันนี้ให้แนะนำให้นั่งดูวิดีโอให้ครบ 2 ชั่วโมงนะคะ ดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วจะได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย แล้วเดี๋ยวเราไปทำ แบบทดสอบหลังการอบรมกันอีกรอบนะคะ รับรองค่ะ ทำตามเราผ่านฉลุย แบบทดสอบหลังอบรมนะคะ การทักทายถือเป็นประตูบานแรกที่สำคัญต่อความปลอดภัยในการขับรถ ดังนั้นก่อนการขับรถเราต้องทักทายสิ่งใดบ้าง ทักทายคน รถ และสภาพการจราจรนะคะ การเข้าใจสถานการณ์ต่างๆ มีความจำเป็นต่อการใช้รถอย่างปลอดภัย เราควรเข้าใจต่อสิ่งใดบนท้องถนนบ้าง เลือกข้อนี้นะคะ สิ่งมีชีวิต ยานพาหนะ สิ่งแวดล้อม จุดบอดของรถเป็นพื้นที่อันตรายในการขับรถโดยเฉพาะในช่วงการเปลี่ยนช่องจราจรหรือการแซง ซึ่งเราสามารถกำจัดจุดบอดด้วยวิธีใด เลือกการมองข้ามไหล่ค่ะ ส่งข้อสอบเลยค่ะ ผลออกมาคือถูกทุกข้อนะคะ ไปขั้นตอนต่อไปค่ะ ท่านผ่านการอบรมแล้ว กรุณาบันทึกภาพ Capture ผลการอบรมเพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบการขอต่อใบอนุญาตขับรถ กดตกลงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนพัฒนาฝีมือตัวเองไปเป็นนักขับมืออาชีพนะคะ บ๊ายบายค่ะ